สวัสดีครับ ผมทีม NoCap สมาชิกในทีม NoCap หัวหน้าทีม นายพิรพัฒน์สอนพงษ์ นายพงศภัคผิวทอง นาย Ràttapøőm Rungthong และนายนภัสดลทรงความเจริญ สวัสดีครับ พวกเราทีม NoCap วันนี้พวกเราจะมานำเสนอหัวข้อโครงงานนวัตกรรมอัจฉริยะในโครงงานระดับทักษะ coding สู่การสร้างสรรค์โครงงานนวัตกรรมอัจฉริยะ Codecathon ซึ่งในวันนี้พวกเราขอนำเสนอนวัตกรรมที่มีชื่อว่าระบบจำแนกพืชและสัตว์ด้วยปัญญาประดิษฐ์ โดยเราพบปัญหาเกี่ยวกับความรู้ในเรื่องของสัตว์และพืช โดยเรายกตัวอย่างมาคือโลมาและช้าง คนส่วนมากจะมองว่ามันคือช้างหรือโลมา แต่มันมีสายพันธุ์ที่แยกออกไปอีก ซึ่งนวัตกรรมของเราจะช่วยแสดงชื่อและสปีชีส์ของสัตว์แต่ละชนิด และบอกความอันตรายได้ รวมถึงพืชที่มีพิษเช่นกัน ยกตัวอย่างนะครับ ในหน้านี้มีสัตว์บางชนิดที่ดูดุร้ายแต่กลับรักสงบ แต่ว่ามีสัตว์บางชนิดที่ดูน่ารักแต่กลับดุร้ายเป็นอย่างมาก หลักการทำงาน เราจะนำตัวเครื่องไปตรวจจับเมื่อพบสัตว์หรือพืช จะส่งข้อมูลไปยังส่วนกลางที่เก็บข้อมูลเพื่อเทรน เอ ไอ ไปในตัว และส่งข้อมูลไปยังแอปพลิเคชันของเรา โดยตัวแอปพลิเคชันของเรานั้นจะแสดงหน้าจอที่ตรวจจับได้ จะบอกชื่อของสัตว์และพืชชนิดนั้น หากกดเข้าไปที่สัตว์และพืชที่เจอ จะแสดงหน้า ยู ไอ ลักษณะเฉพาะของสิ่งมีชีวิต ตัวอย่างเช่น ความอันตราย กินได้หรือไม่ แต่หากพบสัตว์อนุรักษ์ หรือสัตว์ที่ไม่เคยพบเจอมาก่อน จะแจ้งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยอัตโนมัติ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอโครงงานของเรา หากมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถติชมพวกเราได้ ทางผู้เสนอโครงงานมีความตั้งใจอย่างยิ่งว่าทีมของเราจะเห็นนวัตกรรมนี้ ได้ไปใช้กับผู้ที่ต้องการได้อย่างมีประสิทธิภาพและเป็นประโยชน์ และสุดท้ายทางทีม NoCap จะคอยพัฒนานวัตกรรมนี้ต่อไป ให้เข้าสู่หลักสากลให้ได้ ขอบคุณครับ